เตรียมตัวลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเงินดิจิทัลกันได้แล้วครับ เพราะว่าล่าสุดนี้มีกำหนดการที่ชัดเจนออกมาเรียบร้อยแล้ว การลงทะเบียนจะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม 3 ช่วงเวลาดังต่อไปนี้ครับ กลุ่มแรกก็คือพี่น้องประชาชนที่มีสมาร์ทโฟน จะสามารถเริ่มต้นลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันที่ 1 สิงหาคม 67 ไปจนถึงวันที่ 15 กันยายน 67 นะครับ ซึ่งวิธีการในการลงทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้ มีช่องทางเดียวเท่านั้น คือผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่คุณต้องไปดาวน์โหลดมาครับ จะจาก App Store หรือว่า Play Store ของระบบปฏิบัติการ iOS หรือว่า Android ก็ตามแต่ แต่ย้ำว่าต้องไปทำการดาวน์โหลดมาช่องทางเดียวเท่านั้นครับ เพราะรัฐบาลจะไม่มีการส่ง SMS แนบลิงก์ไปหาคุณ ไม่มีการส่งไลน์แนบลิงก์ไปหาคุณ และไม่มีการโทรศัพท์ไปหาคุณนะครับ ถ้าใครส่งไลน์ส่ง SMS หรือว่าโทรไปหา นั่นคือมิจฉาชีพครับ โดยเราสามารถดาวน์โหลดแอปทางรัฐมาไว้ได้ก่อนเลยครับ แล้วจากนั้นก็ทำการยืนยันตัวตน